สวัสดีครับแฟนเพจพี่จ่าพาจ๊วดครับมื้อนี้นะครับพี่จ่ากะหลังจากอาบน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะมื้อนี้มีภารกิจนะครับต้อนรับคณะผู้บังคับบัญชามาตรวจเยี่ยมนะครับก่อนขึ้นปฏิบัติราชการสนามชายแดนนะครับเนาะนี่ครับพี่จ่าก็อาบน้ำแล้วก็นะครับแต่งโตเต็มยศเลยครับมื้อนี้กำลังใส่ถุงเท้านะครับกำลังสิใส่รองเท้านะครับนี่ครับอุ้ยการแต่งตัวของพี่จ่าครับบ่ต้องห่วงครับต้องเนียบไปก่อนเพื่อเป็นตัวอย่างให้กับน้องๆนะครับในสิบรุ่นน้องนะครับกับน้องๆพลทหารให้เขาได้เห็นนะครับเนาะว่าป๊าดพี่จ่าเราคือแต่งตัวเนียบแต่รองเท้ากับเงาเสื้อผ้ากะลีดเจี๊ยบเลยนะครับนี่ครับเห็นบ่ครับสุดยอดครับขนาดนะครับนี่รองเท้าข้างนึงกำลังจะสวมใส่ครับนี่การใส่รองเท้าแบบใหม่นะครับเนาะนี่ครับนี่เห็นบ่ครับสวมใส่เลยแบบง่ายๆนะครับสไตล์พี่จ่าครับใส่เรียบร้อยแล้วเราก็จัดทรงให้มันดีนะครับเด้อนะครับเอาสิ่งเอายังลงมาให้กางเกงมันรัดตึงให้มันดูสวยงามครับนี่ครับกำลังแต่งนะครับลูดสิ่งที่พี่จ่ายัดเข้าไปมันหันลงมานะครับให้ขอบกางเกงมันตึงนะครับต่อไปก็เป็นขางที่สองได้บาดนี่เห็นไหมครับขางที่สองก็กำลังใส่นะครับเนาะบุ้ยเห็นไหมครับบ่ว่าตะเครื่องแต่งกายทรงผมพี่จ่าครับตัดเองเลยครับมือขึ้นมือขึ้นนี่พี่จ่าตัดเองครับแล้วก็เศร้ามากกับมาเล่มจักน้อยนะครับให้มันดูดีเห็นไหมครับเปี้ยคักขนาดครับมึงตะทรงผมพี่จ่าก็รู้แล้วนะครับสุดยอดคักขนาดนะครับสไตล์พี่จ่านะเนี่ยครับข้างข้างที่สองนะครับยัดซิ่งเข้าไปยัดซิ่งเข้าไปซิ่งตัวนี้ก็จะซอยจัดทรงนะครับของกางเกงนะครับเนาะเวลาเขายืนเขาอย่างนะครับมันจะได้ตึงนะครับขอบกางเกงจะได้ตึงบ่มีการนะครับบ่มีการแบบเขาเอิ่นว่ายับยุยี่นะครับเฮ็ดให้ทรงกางเกงดูดีนะครับข้างที่สองก็กำลังจะใส่นะครับเนาะภารกิจมื้อนี้ฟ้าวคักนะครับต้องไปเตรียมการนะครับด้านเอกสารต่างๆนะครับตรวจความเรียบร้อยนะครับสถานที่นะครับรับคณะของผู้บังคับบัญชาที่จะมาตรวจเยี่ยมมื้อนี้นะครับเด้อก่อนขึ้นปฏิบัติราชการสนามชายแดนนะครับฝากทุกคนนะครับเด้อใครที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากติดตามภารกิจของพี่จ่าพาจ๊วดนะครับที่อยู่ชายแดนต่อไปนี้นับตั้งแต่หนึ่งตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกเป็นต้นไปพี่จ่าสิขึ้นชายแดนนะครับภารกิจที่เป็นยังไงสิมีคลิปยังไม่เมืองกะฝากกดติดตามด้วยครับเด้อนะครับนี่ครับใส่รองเท้าเรียบร้อยแล้วพี่จ่าเกาถุงเท้าเก่าที่ใส่แล้วครับมาลูบฝุ่นออกบู๊เห็นไหมครับรองเท้าพี่จ่าเงาวับขนาดเหลี่ยมตามองมองเหลี่ยมตาคักๆนะครับว่าไม่เหลี่ยมตารองเท้าได้ครับเหลี่ยมตาหัวพี่จ่านะครับทรงผมเท่ขนาดนี้ครับยืนขึ้นจัดทรงแล้วครับเอาละหยิบหมวกประจำกายละนี่ครับเน็บเน็บแอลเน็บแอลเน็บแอลเออเน็บแอลนะครับเน็บแอลเอากุญแจรถกุญแจล่าแล้วครับนี่ครับมึงข้างหลังครับจัดทรงเรียบร้อยนะครับนี่ครับสายเก่งครับเครื่องแต่งกายนะครับถ้าบ่มีสายเก่งเขาสิบ่เก่งครับสายเก่งนะครับสายเก่งเข็มขัดสนามกระติกน้ำนี่แหละครับจัดทรงให้เรียบร้อยนะครับแต่งตัวให้เปี้ยเป็นตัวอย่างของน้องๆและพลทหารนะครับนี่ครับให้เมืองด้านหน้าของพี่จ่าครับบุ้ยนะครับเหลี่ยมมองๆทั้งรองเท้าทั้งหน้าผากครับ <laughs> นะครับนี่คือการแต่งกายนะครับให้เป็นระเบียบนะครับเนาะให้ถูกต้องตาม นะครับ ที่กองทัพบกเขากำหนดมานะครับนี่ครับพี่จ้าก็จัดส่งเรียบร้อยแล้วนะครับด้านหน้านะครับให้เมืองด้านหน้าครับเปี้ยคักขนาดครับมือนี้นะครับนี่ครับด้านหลังนะครับจัดแต่งด้านหลังให้เรียบร้อยนะครับ นะครับให้สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อนที่จะไปทำงานนะครับเนาะ นี่แหละครับเรียบร้อยนะครับจัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปกับพี่จ้าก็สินะครับย่างไปเอาอุปกรณ์ประจำโตที่เหตุงานอยู่ประจำนะครับเนาะก็คือกระเป๋าโน้ตบุ๊กกับเอกสารนะครับนี่นะครับ รถประจำกายของพี่จ้านะครับมีอีแดงนะครับกับน้อง เอ็ม จี นะครับมือนี้มีของผู้ลุงผู้ลังไปหลายทั้งเครื่องปิ้นทั้งกระเป๋าโน้ตบุ๊กทั้งเอกสารอย่างต่างๆนะครับพี่จ้าก็เลยเลือกนะครับเอารถเก๋งออกไปทำงานนะครับน้อง เอ็ม จี นะครับนี่ครับเอากระเป๋าโน้ตบุ๊กใส่แล้วนะครับเครื่องปิ้นเอาไว้ตั้งแต่มื้อคืนแล้วนะครับเนาะขึ้นรถเรียบร้อยแล้วเตรียมพร้อมนะครับ หลังจากนั้นก็ถอยรถออกนะครับเนาะพร้อมที่จะไปทำงานนะครับระยะทางนะครับจากบ้านพักของพี่จ้าไปถึงที่ทำงานนะครับใส่เวลาบ่ถึงห้านาที นะครับนี่นะครับสถานที่บ้านพักนะครับที่พี่จ้าพักอยู่นะครับเนาะก็มีพี่ๆน้องๆกำลังพ้นบ่ว่าผู้บังคับบัญชาต่างๆนะครับน้องๆรุ่นพี่รุ่นน้องอาศัยอยู่ร่วมกันในสถานที่แห่งนี้นะครับเนาะบู๊บรรยากาศในค่ายนะครับผู้บัญชาห่วงใยนะครับเรื่องสุขภาพนะครับกับส่วนมากเพิ่นสิให้ปลูกต้นไม้นะครับไว้นะครับเนาะ ร่มรื่นดีคักขนาดครับนี่ครับ สถานที่ทำงานพี่จ้าก็ขับรถไปนะครับเนาะใกล้จะถึงแล้วใช้เวลาพอถึงห้านาทีนะครับเนาะ นี่ครับแป๊บเดียวก็ฮอดแล้วเลี้ยวเข้ามาก็เห็นสำนักงานแล้วครับสำนักงานที่พี่จ้าจะไปนั่งทำงานในมื้อนี้นะครับเด้อภารกิจของพี่จ้านะครับในทุกๆมื้อนะครับหรืออาจจะบ่ได้ลงคลิปทุกๆมื้อนะครับเนาะก็ฝากติดตามเพจนะครับภารกิจต่อไปคลิปต่อไปพี่จ้าสิลงหยังก็ฝากกดติดตามนะครับเด้อฝากกดติดตามเพจชีวิตพี่จ่าทหารคนนี้นะครับชื่อว่าพี่จ่าพาจ๊วดนะครับเด้อเพจนะครับเด้อนะครับนี่ครับมาถึงหอดที่ทำงานพี่จ่าก็จอดรถเรียบร้อยครับจอดรถ ปึ๊กเรียบร้อยนะครับ นี่แหละครับสถานที่ทำงานนะครับที่เขาเรียกว่าทกฝึกนะครับห้องยุทธการห้องทำงานของพี่จ่านะครับในส่วนของบกควบคุมนะครับเนี่ยครับ อุ้ยกลางตะไคร่พางกับทหารครับมือนั้นซัวสิแล้วครับนี่ครับ กลางตะไคร่พางเรียบร้อยนะครับเป็นห้องกั้นเฮ็ดห้องทำงานนะครับ ห้องจำลองเหมือนเราทำงานอยู่ราชการสนามชายแดนนะครับตอนนี้เขาอยู่พื้นที่นะครับสระบุรีนะครับเขายังบ่ทันไปชายแดนนะครับเขาก็สร้างห้องจำลองขึ้น นะครับนี่ก็ตกแต่งครับนะครับน้องๆน้องแจ๊บน้องเอ็มนะครับ จ้าแจ็คสเปโร่เพิ่นมาซอยนะครับโอ้ยสุดยอดมากนะครับน้ำใจของน้องนะครับมาจัดแต่งห้อง นะครับเพราะนี่พี่จ้ากับบ่ค่อยถนัดในเรื่องพวกนี้นะครับนอกจากซอยกันจัดครับมือนั้นก็สุดยอดแต่ละคนน้องๆนะครับพี่ๆน้องๆ ผู้บังคับบัญชาเพิ่นก็มาคอยแนะนำนะครับจนสำเร็จเรียบร้อยพร้อมรับตรวจภายในมือนี้สุดยอดมากนะครับห้องนี้นะครับนี่นะครับหันไปทางด้านนี้นะครับเป็นโต๊ะทำงานของกำลังพลพี่ๆน้องๆนะครับหัวหน้าสายแต่ละคนนะครับเนาะ นี่แหละครับโต๊ะทำงานของพี่จ่าอยู่ไสเนาะโต๊ะทำงานของพี่จ่านี่แหละครับ อาวุธประจำกายพี่จ่าโน้ตบุ๊กนะครับจิ้มจิ้มเคาะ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 จิ้มจิ้มหอฝกดเอกอาสวนะครับเครื่องปิ้นกับเครื่องปิ้นส่วนตัวของพี่จ่าเนาะครับเนาะก็อยู่บ้านมันบ่ได้ใส่นะครับก็เลยเอาไปใส่สำนักงานนำนะครับเนาะนี่ครับจ่าต้อมนะครับหัวหน้าแก๊งปลาลูกคอกนะครับไปน้ำกันครับนี่จ่าต้อมนะครับคนขอนแก่นคือกันนะครับนายสิบสื่อสารพันหน้าเพิ่นบุ้ยพวกละเสาสื่อสารเพิ่นสูงจิ้วลิ้วครับตั้งไว้นะครับรองรับการตรวจของผู้บังคับบัญชาสุดยอดขนาดครับจ่าต้อมรับรองติดต่อสื่อสารไม่มีติดขัดต้องไปหาจ่าต้อมหัวหน้าแก๊งป่าลูกคอกนี่แหละครับจ่าแก็บอุ้ยจ่าแก็บนะครับทีมงานเขยเหนือนะครับพอเพิ่นไปได้เมียอยู่ทางเหนือนะครับนี่ก็คือล่อฉายสไลด์ให้กับผู้บังคับบัญชาที่ประชุมอยู่ข้างในห้องเมื่อกี้นี่นะครับนี่ครับสำหรับพี่จ่าพาจวดครับนั่งทำงานอยู่นะครับได้รับงานด่วนมาจากผู้บังคับบัญชากับมานั่งพิมพ์จังซี่แหละครับหอฝกดเอกอาสวเคาะดอเคาะเคาะดอเคาะเคาะดอเคาะดอไปนะแล้วง่ายบ่น้อแล้วง่ายบ่น้อจิ้มบ่ครับบ่แม่นพิมพ์นะครับพี่จ่าเรียนจิ้มบ่ครับฝากเด้อครับเด้อฝากติดตามเพจพี่จ่าพาจวดเมืองภารกิจต่อไปของพี่จ่าสิเป็นหยังฝากติดตามครับ